เรื่องของสถานการณ์ภัยพิบัติที่เราคงต้องตามติดกันอย่างต่อเนื่อง อย่างต่างประเทศเองเนี่ยนะฮะโซเองเจอเรื่องของพายุหิมะครับที่ถล่มลงมาอย่างหนักนะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไปตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยนะครับหนักสุดในรอบกว่าประมาณ 52 ปี ขณะที่น้ำท่วมที่ทางมาเลเซียเองเนี่ยก็หนักไม่แพ้กันนะครับ แต่บ้านเราเองเนี่ยนะฮะก็เจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเหมือนกัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะครับมาเริ่มต้นกันที่บ้านเรากันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าภาคใต้เองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเจอน้ำท่วมทั้งฝั่งของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นทางนราธิวาสยะลาปัตตานีนะครับด้านบนขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับเจอน้ำท่วมกันทั่วหน้าตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ชุมพรนะครับไล่ลงมาเลยเนี่ยนะฮะตอนนี้ชาวบ้านนี่ลำบากอย่างมากเลยนะครับต้องอพยพออกจากบ้านเรือนเพื่อที่จะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนั่นเองเนี่ยนะครับมาไล่ดูในแต่ละพื้นที่แต่ละสถานการณ์กันนะครับอย่างนี้นะฮะเป็นคลิปนาทีชีวิตขณะที่เรือของเจ้าหน้าที่ถูกน้ำป่าซัดพลิกคว่ำระหว่างอพยพชาวบ้านที่มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ ก็ทำให้คนในเรือตกลงในน้ำแล้วเรือก็ถูกน้ำพัดแต่ว่าโชคดีที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณไฟแดงตลาดมะพร้าวจังหวัดยะลานั่นเองเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังพบคลิปของชาวบ้านถ่ายจากชั้น2ของบ้านระบุว่าในบ้านเนี่ยมีด้วยกันนี่ฮะ9คนมีทั้งเด็ก5คนและผู้สูงอายุติดเตียง1คนระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆพิกัดก็อยู่ภายในซอยวิทูลอุทิศ10ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานั่นเองครับ ขณะที่พื้นที่อื่นๆของจังหวัดยะลาทั้งที่ตำบลท่าสาบก็มีทั้งหมด6หมู่บ้านนะแล้วก็ตำบลหน้าถ้ำมีจำนวน5หมู่บ้าน ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทั้งหมดเนื่องจากน้ำเข้าท่วมสูงอยู่ที่ประมาณ1จนถึง2เมตรนะครับ ทำให้การเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็เป็นไปด้วยความยากลำบากต้องอาศัยเรือติดเครื่องยนต์เข้าช่วยเหลือด้วย นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับที่ถ่ายไว้ได้ก็ทำให้เห็นตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลาสภาพบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่หมู่1ถึงหมู่4ได้รับผลกระทบนี่ฮะภาพกว้างได้รับผลกระทบหมดเลยเต็ม 100% ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องผนวกกับมวลน้ำจากคลองละแอในพื้นที่อำเภอยะหาไหลลงมาครับก็ทำให้ประชาชนต้องอพยพสิ่งของขึ้นชั้น2ครับระดับน้ำสูงเกือบ2เมตรพร้อมทั้งมีการประสานความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เป็นการเร่งด่วนส่วนพื้นที่ย่านเศรษฐกิจการค้าที่ถนนศรีบำรุงระดับน้ำก็นี่ฮะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องโดยทางจังหวัดยะลาก็มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยร่วมบูรณาการอพยพประชาชนผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กมาอยู่ในศูนย์พักพิงในพื้นที่ปลอดภัย ทางนี้สถานการณ์อุทกภัยจังหวัดยะลาก็มีประชาชนได้รับผลกระทบแล้วกว่า 100,000 คนนะครับภาพทำให้ได้เห็นนะครับว่าคนในพื้นที่จังหวัดยะลานี่ลำบากมากจริงๆนะครับเพราะว่าท่วมหลากหลายพื้นที่นะ ขณะที่ทางคุณอำพล พงษ์สุวรรณเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาระบุว่าพื้นที่วิกฤตที่สุดในขณะนี้ก็คือที่พื้นที่ตำบลท่าสาบและตำบลหน้าถ้ำในเขตอำเภอเมืองยะลาครับส่วนภาพรวมในพื้นที่จังหวัดยะลาก็มีพื้นที่ประสบอุทกภัย5อำเภอหนักที่สุดก็คือเมืองยะลาส่วนในพื้นที่อำเภอรามันระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นล้นตลิ่งครับส่วนที่จังหวัดนราธิวาสก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากน้ำที่เอ่อล้นตลิ่งและ ปริมาณฝนที่ตกหนักในพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณซอยประชาสันติเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสระดับน้ำนะครับก็ได้เอ่อล้นคลองชลประทานเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเสียหายทุกหลังตอนนี้จังหวัดนราธิวาสมีพื้นที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมแล้ว13อำเภอครับมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 154,000 คนโรงเรียนประกาศปิดไปแล้ว68โรงเรียนขณะเส้นทางคมนาคมเส้นทางรถไฟประกาศหยุดให้บริการเดินรถชั่วคราวด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับขณะที่คือทางฝั่งสทนช.เองเนี่ยนะครับก็ลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์ด้วยแล้วก็บอกว่าคือถ้าดูจากมวลน้ำแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะไปกระทบทางจังหวัดสงขลาด้วยเช่นกันเพราะว่ามวลน้ำอาจจะไปที่ทางหาดใหญ่ด้วยนะก็ต้องตามติดสถานการณ์กันค่อนข้างที่จะใกล้ชิดนะครับ โดยที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการระบุภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เบื้องต้นมี5จังหวัดได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น2รายสะสมรวมทั้งหมด3รายสาเหตุมาจากการจมน้ำแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสะสม3รายด้วยกันนะครับ ขณะที่ทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มระบุว่ารัฐบาลนะครับได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้แล้วก็รับทราบรายงานการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและก็รายงานสถานการณ์ทุกอย่างให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบเป็นระยะระยะโดยนายกเองเนี่ยก็มีความเป็นห่วงประชาชนอย่างมากสั่งการให้เร่งระดมความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับเบื้องต้นนะครับก็ได้สั่งการให้ทางพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมบินด่วนครับลงพื้นที่ภาคใต้เพื่อติดตามสถานการณ์และดูแลแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า โดยมีการประสานความร่วมมือกับทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยที่ก็จะเดินทางลงพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้นั่นเองเนี่ยนะครับก็ทุกภาคส่วนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับอย่างกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยนะทางคุณสาบิดาเนี่ยนะครับก็รัฐมนตรีช่วยก็ได้ลงพื้นที่เข้าไปก่อนและนะก่อนที่ทางคุณอนุทินเนี่ยจะลงตามไปนั่นเองเนี่ยนะครับเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ทำการสั่งการนะครับในการที่จะ ตัวของกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานไหนเองเนี่ยย่อยลงไปเนี่ยนะครับพยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ครับเพราะว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักมากในพื้นที่ภาคใต้นั่นเองนะครับ